จะดีแค่ไหนคะ ถ้ารถกอล์ฟไฟฟ้าของคุณมีออปชั่นพิเศษ ที่ตอบโจทย์ได้มากกว่า ใช้งานได้ง่าย และดีกว่าเดิม ที่สำคัญรถกอล์ฟไฟฟ้าของคุณก็จะไม่เหมือนใคร อูโกรีวิววันนี้มีออปชั่นพิเศษสำหรับรถกอล์ฟไฟฟ้าของอูโกมาแนะนำค่ะ ไปเริ่มกันเลย ที่ปัดน้ำฝน โดยปกติแล้วรถกอล์ฟไฟฟ้าทั่วไปจะไม่มีที่ปัดน้ำฝน แต่หลาย ๆ ครั้งก็พบปัญหาจากการใช้งาน เช่น ฝนตก มองทางไม่ชัด ที่ปัดน้ำฝนสามารถปัดน้ำ ปัดเศษใบไม้ แมลง หรือฝุ่นละอองต่าง ๆ ที่เกาะอยู่บนกระจกบังลมหน้า เพื่อให้ทัศนวิสัยการขับขี่ที่ดีขึ้น ออปชันนี้จะมาพร้อมกระจกบังลมด้านหน้าที่เป็นกระจก temper ที่ปัดน้ำฝน ปรับระดับได้ 2 ระดับ และยังปัดได้สะอาดหมดจด ไร้ปัญหาสิ่งต่าง ๆ รบกวนเวลาขับขี่ค่ะ ยิ่งหน้าฝนยิ่งต้องมีเลยนะคะ Digital Speedometer มาตราวัดความเร็วแบบดิจิตอล หน้าจอจะแสดงผลต่างๆ ที่เกี่ยวข้อง วรวมของแบตเตอรี่ SOC State of Charge หรือค่าพลังงานของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่เป็นเปอร์เซ็นต์ เมื่อเราขับ หน้าจอจะแสดงความเร็วว่าใช้ความเร็วเท่าไหร่ และด้านล่างจะมีบอกปริมาณระยะทางสะสมด้วยค่ะ ส่วนในแถบด้านบนก็มีสัญลักษณ์แจ้งเตือนที่หน้าจอด้วย เหยียบเบรก เปิดไฟเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เมื่อถอยหลังจะขึ้นโชว์ และมีสัญญาณแจ้งเตือน เปิดไฟหน้า ไฟสูง การติดตั้งสปีโดมิเตอร์เพิ่มทำให้เราเห็นสถานะในการทำงาน เวลาใช้งานรถกอล์ฟไฟฟ้าได้นะคะ และยังมี USB Charger เบาะสไตล์สปอร์ต เท่ cool ไม่เหมือนใคร สามารถ custom เปลี่ยนเบาะมาตรฐาน ให้เป็นเบาะสปอร์ต two-tone ได้ เลือกสีได้ตามลูกค้าชอบ ด้านหลังเบาะโฟดาวพับวางสัมภาระได้ แค่เปลี่ยนแบบเปลี่ยนสไตล์ รถกอล์ฟไฟฟ้าของคุณก็จะไม่เหมือนใครค่ะ และยังมีออปชันพิเศษอื่นๆอีกด้วยนะคะ อย่างกระจกมองหลัง และบันไดเสริมสำหรับขึ้นลงด้านหลัง หากท่านใดสนใจออปชันพิเศษจากทางอูโก สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม เพียงแค่แอดไลน์ @ugocar ได้เลยนะคะ
Go.